สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ครูผู้สอน ครูสุทิศา สนธิ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะมาเจอกับนักเรียนเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าเราได้เรียนจบเทอมที่ 1 ไปแล้วนะคะ เทอมที่ 1 ที่เราได้เรียนนะคะ เรียนไปแล้วทั้งหมด 5 หน่วยการเรียนรู้ ดังนี้ หน่วยที่ 1 เรื่องคอมพิวเตอร์น่ารู้ หน่วยที่ 2 เรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศ หน่วยที่ 3 เรื่องการเปรียบเทียบ หน่วยที่ 4 เรื่องการเรียงลำดับ และหน่วยที่ 5 เรื่องการแก้ปัญหานะคะ วันนี้คุณครูจะมาทบทวนใบงาน DLICT ตั้งแต่หน่วยที่ 1 ถึงหน่วยที่ 5 ให้นักเรียนฟังอีกครั้ง เพื่อให้นักเรียนนะคะ ได้เช็คงานและทำงานที่นักเรียนยังทำไม่เสร็จ ส่งครูให้เรียบร้อยนะคะนักเรียน ใบงาน DLICT หน่วยที่ 1 เรื่องคอมพิวเตอร์น่ารู้นะคะ คุณครูมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ ในหน่วยนี้ด้วยกัน 3 ใบงาน ใบงานที่ 1 นะคะคือให้นักเรียนวาดรูปคอมพิวเตอร์ ใบงานที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนเขียนหน้าที่อุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์ และใบงานที่ 3 นะคะ ให้นักเรียนเขียนขั้นตอนการเปิดและปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ นักเรียนลองดูนะคะ ว่านักเรียนทำเสร็จแล้วหรือยัง เดี๋ยววันศุกร์นะคะ คุณครูจะมีใบเช็คงานของนักเรียนส่งให้นักเรียนดูอีกครั้งนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนทำแล้วและคุณครูยังไม่ได้เช็ค อาจจะเป็นเพราะว่านักเรียนอาจจะไม่ได้เขียนชื่อ หรือเขียนชื่อเล่นมานะคะ นักเรียนช่วยถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้ครูอีกครั้ง เดี๋ยวคุณครูเช็คงานให้นักเรียนอีกครั้งทีหลังนะคะ ใบงาน DLICT หน่วยที่ 2 เรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศ หน่วยนี้นะคะ คุณครูมีใบงานให้นักเรียน 1 ใบงาน ก็คือให้วาดรูปอุปกรณ์เทคโนโลยี 2 รูป และอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศอีก 2 รูปนะคะ นักเรียนนะคะลองดูนะคะว่านักเรียนได้ถ่ายรูปและส่งครูหรือยัง แล้วเดี๋ยวนักเรียนตรวจสอบในวันศุกร์นะคะเดี๋ยวคุณครูมีใบเช็คงานให้นักเรียนดูอีกครั้ง ถ้านักเรียนทำแล้วนะคะ แล้วคุณครูเช็คให้แล้วก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้านักเรียนทำแล้วแล้วคุณครูไม่ได้เช็ค ก็อาจจะเป็นเพราะว่านักเรียนอาจจะไม่ได้เขียนชื่อหรือเขียนชื่อเล่นมานะคะ นักเรียนส่งมาให้ครูอีกครั้งนะคะ นักเรียนไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะทำไมหนูส่งแล้วไม่มีคุณครูไม่เช็คให้หรือไม่มีของนักเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทยอยเช็คงานของนักเรียนตามหลังให้อีกทีนะคะ วิธีส่งใบงานหน่วยที่ 1 และหน่วยที่ 2 นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อย ให้นักเรียนเขียนชื่อ ชั้นเลขที่ และถ่ายรูปส่งในกลุ่มไลน์ของห้องนักเรียนนะคะสำหรับคนที่ส่งครูแล้วนะคะ แล้วดูในใบเช็คงานของนักเรียน นักเรียนมีแล้ว นักเรียนก็ไม่ต้องถ่ายรูปมาให้คุณครู แต่นักเรียนคนไหนทำแล้ว และยังไม่ได้ถ่ายรูปส่งคุณครูรบกวนนะคะ นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้คุณครูด้วยนะคะ หรือว่าใครส่งมาให้ครูแล้ว ครูไม่ได้เช็คนะคะ ก็กรณีที่ครูบอกไปก็คือว่านักเรียนอาจจะไม่ได้เขียนชื่อหรือเขียนชื่อเล่นมา รบกวนส่งมาให้ครูอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวครูเช็ค ใบงานของนักเรียนที่นักเรียนส่งมาให้อีกครั้งนะคะ นักเรียนไม่ต้องตกใจเหมือนเดิมเลยว่าหนูส่งแล้ว หนูมีงาน หนูทำเสร็จแล้วทำไมคุณครูไม่เช็ค งานให้หนู เดี๋ยวคุณครูจะทยอยเช็คให้อีกครั้งนะคะ นักเรียน ใบงาน DLICT หน่วยที่ 3 เรื่องการเปรียบเทียบนะคะ ใบงานนี้นะคะจะอยู่ในเอกสารเล่มสีเหลืองที่คุณครูแจกให้นักเรียน เดี๋ยวคุณครูนะคะ ให้นักเรียนนำมาส่งครูในวันที่นักเรียนรับนมนะคะ แต่ถ้านักเรียนคนไหนนะคะ ไม่ได้เอามา นักเรียนก็สามารถถ่ายรูปส่งให้คุณครูเหมือนเดิมได้นะคะ แล้วคุณครูก็จะเช็คงานนักเรียนตามให้อีกทีย้อนหลังนะคะ คนไหนที่ส่งแล้วมีงานแล้วนักเรียนก็ไม่ต้องถ่ายรูปมา แต่ถ้าคนไหนยังไม่ส่งนะคะ นักเรียนเลือกเอานะคะ นักเรียนอาจจะส่งเอกสารมาให้คุณครูประจำชั้น หรือนักเรียนจะถ่ายรูปส่งคุณครู แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นใบงาน DLICT หน่วยที่ 4 เรื่องการเรียงลำดับ และหน่วยที่ 5 เรื่องการแก้ปัญหา คุณครูได้สรุปเป็นคำชี้แจงสัปดาห์ที่ 19 ให้นักเรียนแล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นใบงาน DLICT สัปดาห์ที่ 19 นะคะ คุณครูมีกรอบสีแดงกับสีน้ำเงิน จะแบ่งออกเป็นกรอบสีแดงนะคะ จะเป็นใบงานของหน่วยที่ 4 กับหน่วยที่ 5 พร้อม QR code ส่วนกรอบสีน้ำเงินนะคะ จะเป็นแบบทดสอบนะคะ พร้อม QR code เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าตาของใบงานหน่วยที่ 4 กับหน่วยที่ 5 แล้วนะคะ เวลาเราสแกน QR code หน้าตาของใบงานหน่วยที่ 4 กับหน่วยที่ 5 เป็นยังไงนะคะ นักเรียน หน้าตาใบงานสัปดาห์ที่ 19 นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะนักเรียน นักเรียนอาจจะพิมพ์ชื่อของนักเรียนลงไปก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยชั้นที่นักเรียนอยู่ คุณครูก็จะมีนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนอ่านอีกครั้งนะคะ จากนั้นนักเรียนก็เลื่อนลงไปเลยนะคะ ไปดูลิงก์นะคะของแต่ละหน่วยนะคะ หน่วยที่ 4 นะคะจะมีลิงก์นะคะในการทำใบงานด้วยกัน 2 ลิงก์นักเรียนลองเข้าไปดูนะคะว่านักเรียนทำเสร็จหรือยัง เวลาเข้านักเรียนก็คลิกเลยนะคะ มันจะเป็นรูปมือแล้วนักเรียนก็กดเข้าไปได้เลย แล้วก็ไปเช็คว่าใบงานนี้นักเรียนทำหรือยัง ถ้าทำแล้วนักเรียนก็ผ่านไปนะคะ นักเรียนก็ไล่ดูไปเรื่อยๆนะคะ ใบงานที่ 5 คุณครูก็มีลิงก์ให้นักเรียนเข้าไปดูเหมือนกันนะคะ ว่านักเรียนได้ทำเรียบร้อยหรือยังนะคะ ถ้านักเรียนคิดว่านักเรียนเรียบร้อยแล้วนักเรียนอาจจะตอบให้ครูว่าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดส่งมาให้ครูอีกครั้งก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นกรอบสีน้ำเงิน กรอบสีน้ำเงินจะเป็นแบบทดสอบเก็บคะแนนเทอม1นะคะ วิธีการเข้านะคะมีด้วยกัน 2 วิธี วิธีที่ 1 เข้าผ่านลิงก์หรือสแกน QR code ในคำชี้แจง วิธีที่ 2 นะคะ เข้าผ่านลิงก์ที่คุณครูประจำชั้นส่งในกลุ่มไลน์ของห้องนักเรียนนะคะ นักเรียนเลือกเข้าวิธีใดวิธีหนึ่งก็ได้นะคะ นักเรียน เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าตาแบบทดสอบเก็บคะแนนเทอม1กันนะคะ แบบทดสอบเก็บคะแนนภาคเรียนที่ 1 ของครูนะคะ นักเรียนเข้ามาแล้วนะคะ นักเรียนพิมพ์ชื่อ นามสกุล เลขที่ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนักเรียนอ่านคำชี้แจงนะคะ แบบทดสอบของครูนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 4 ตอน นักเรียนอ่านคำชี้แจงทีละตอนแล้วนักเรียนก็ลงมือทำได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูไม่อ่านคำชี้แจงให้นักเรียนนะคะ นักเรียนอ่านเองเลยนะคะ ทีละตอน มีด้วยกันทั้งหมด 4 ตอนนะคะ ตอนละ 5 คะแนน เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ทั้ง 4 ตอนแล้ว ให้นักเรียนกดส่งนะคะ ก็กดคำว่า finish จากนั้นนักเรียนก็พิมพ์ชื่อของนักเรียนนะคะ แล้วก็กดส่งครูอีกครั้งหนึ่งสำหรับนักเรียนนะคะที่สอบผ่านครั้งที่ 1 แล้วนะคะ คุณครูจะยึดคะแนนครั้งที่ 1 ที่นักเรียนสอบผ่าน แต่ถ้านักเรียนคนไหนที่สอบไม่ผ่าน นักเรียนสามารถทำจนนักเรียนสอบผ่านได้เลยนะคะ หลังจากนักเรียนได้ทำข้อสอบเก็บคะแนนเทอม1ในวันพุธที่ 6 ตุลาคมเรียบร้อยแล้วนะคะ วันศุกร์ที่ 8 ตุลาคม คุณครูจะส่งใบเช็คงานให้คุณครูประจำชั้นของนักเรียน เพื่อส่งให้นักเรียนได้ดูงานของนักเรียนที่ยังไม่ส่งครู และก็ขอให้นักเรียนทำส่งครูให้เรียบร้อยนะคะ ภายในวันจันทร์ที่ 11 ตุลาคมนะคะ วิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ครูผู้สอน ครูสุทิศา สนธิ ขอจบการเรียนการสอนเทอม1ไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่เทอม2สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ